ไก่หงอนรู ไก่เดือยคุด เลี้ยงได้ไหมทำพ่อได้ไหม ได้ทั้งนั้นครับ ได้ทั้งนั้นครับ จะหงอนรู หรือจะตอคุด ตอไม่มี นะครับผม เลี้ยงได้พ่อได้ครับ เลี้ยงได้พ่อได้ถ้าเขาเก่ง นะครับ ถ้าเขาเก่ง ก็ สามารถเลี้ยงได้พอได้ครับ แล้วลูกออกมาจะมีด้วยไหมมันก็มีตอแหละครับ บางทีมันก็ไปทางแม่มันด้วย นะครับผมมีตอแน่ๆตอเหมือนพ่อมีไม่มีนะครับ ลูกไก่ตัวหนึ่งมันไม่ได้ตัวเดียวนะครับ 7-8 ตัวนุ่น นะหงอนรูล่ะ หงอนรูก็อาจจะมีหงอนรูเหมือนพ่อ นะครับผมก็คิดว่ามันไม่เป็นอุปสรรคนะ หงอนรูเนี่ย ไม่รู้มันเป็นอุปสรรคตรงไหนไม่รู้ นะครับผมส่วน เดือยคุดนี่พอเข้าใจ นะครับ ว่าจะเป็นอุปสรรคบ้าง แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งมันทำให้เราได้ตีไก่กับไก่ มันทำให้เราได้เอาไก่ไป ตีกับไก่ที่มันไม่มีเดือยเหมือนกัน อาจจะเช่นอาจจะเป็นอ่อนๆหนุ่มๆก็ได้แต่ไอเราเดือยคุดนี่ขนสองแล้ว ก็ได้นะฮะก็จะเป็นเหลี่ยมหนึ่งนะฮะในการที่เราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ นะครับ ดูยากเหมือนกันนะบางที นะแต่ก็เสียเปรียบเรื่องต่อเขามีนิดๆเนี่ยเราไม่มีเลยนี่ก็ แต่บอกเลยนะครับว่าไก่ไอเดือยคุดนี่ บินโคตรแรงเลยนะ มันบินแรงมันเป็นไก่ที่ตีแข้งนะครับผม ส่วนจะเข้าไม่เข้าเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งตามสายเลือดนะฮะ แต่บินแรงแน่นอนนะฮะ บินแรงจน โหนี่ อยากเสริมต่อให้เสริมต่อให้ก็แทงไม่เป็นผมเคยเสริมแล้ว เสริมต่อให้ก็มันก็ ตีไม่เป็นมันก็ไม่ค่อยใช้ต่อเท่าไหร่นะครับ สงสัยมันอาจจะเจ็บด้วยซ้ำไปบางทีเราเอาไปลองรัดแน่นๆตรงนั้นอาจจะเครื่องอาจจะเกี่ยวอาจจะเคาะไม่ถูกไม่โดนก็ได้ นะครับ นะ ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับไก่งอนรู เลี้ยงได้ครับพอได้นะถ้าใครไม่ถือ นะครับผม มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมปัญหาคือ เบอร์แข้งดีไหม ปากบอลค้อนหนัก นะครับผมเชิงดีปากบอลค้อนหนักไหม3อย่างนี้ไหม ถ้าได้ก็ สนุกเหมือนกันครับ งอนรูก็มาต่อคุดก็มาถึง นะครับผม ลุยให้นะครับ โอเคเนาะนะครับผมถือว่าได้แล้วกันเนาะครับได้นะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของไก่ตอคุดหรือว่าใครเคยเอาไปตีชนะมาหรือว่า ไก่งอนรูใครเลี้ยงมีความคิดเห็นแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะได้เข้าไปอ่านด้วยผมจะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลย นะครับผมตอบกลับทุกคอมเมนต์นะครับสังเกตดูผมจะตอบกลับหมดแหละเนาะพอได้คุยกันนะขอบคุณมากนะครับทุกไลค์ทุกแชร์นะครับสวัสดีครับ